สวัสดีครับมาพบกับชายชาญเก้ามงคลจากช่อง Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านกันอีกจริงๆนะครับคลิปนี้เป็นเรื่องราวของชาวราศีเมษและชาวราศีพฤษภนะครับประจำวันที่ สอง เมษายนจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมาดูกันว่าเรื่องของการงานการเงินความรักรวมถึงเรื่องของตัวเลขโชคจะเป็นอะไรบ้างในช่วงเวลานี้นะครับมารับชมกันเลยครับ มาเริ่มดูกันที่ชาวราศีเมษกันเลยนะครับชาวราศีเมษในมุมของการงานก็คือ มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหากตอนนี้ คุณ ตื้อๆในเรื่องของ การงานแล้วก็นะครับจงเชื่อเถอะว่า นะครับจงเชื่อในการวิเคราะห์ ของตัวคุณเองนะครับว่าคุณวิเคราะห์ธุรกิจ การงานที่เหมาะกับตัวคุณได้เก่งและรวมถึงวิเคราะห์ให้กับเพื่อนคุณนะครับคนใกล้ตัวของคุณเนี่ยได้เก่งมากๆนะครับ แผนการของคุณ มันจะเป็นแผนระยะยาวๆเนี่ยที่ถูกต้องเอามากๆเลยอย่างไม่น่าเชื่อ แต่จงเชื่อในเซนส์ของตัวเองในการวิเคราะห์ โครงการระยะยาวของคุณได้ อย่างดีนะครับ เมื่อคุณมั่นใจแล้วคุณจะ happy ได้ในระยะยาวนั่นเอง ซึ่งปัญหาหลักๆของคุณก็คือเรื่องของค่าเดินทางค่าน้ำมันค่ายานพาหนะ ซึ่งมาเป็นเรื่องที่ทำให้คุณมีค่าใช้จ่าย มากนะครับและก็คุมมันได้ยากเพียงแต่ว่า คุณยังโชคดีอย่างหนึ่งคุณก็จะ ได้มันกลับคืนมานะครับในภายหลังอย่างแน่นอนในรูปของเงินคืน หรือ ผลตอบแทนอย่างอื่นตามมาในภายหลังนะ มาดูมุมของการเงินกันบ้างมุมการเงินสำหรับชาวราศีเมษก็คือเรื่องของการเงินเนี่ยของคุณเนี่ย มักจะถึงจุดเปลี่ยนนะครับที่เปลี่ยนแปลงไป ก็หมายถึงว่า อาจจะหมายถึงรวมถึง ญาติหรือคนในครอบครัวของคุณในตระกูลคุณนะครับมีแผนที่จะหาเงินใหม่ๆเช่น มีสถานที่ให้พร้อมนะครับขอเพียงแค่หาเรียกหาสินค้าดีๆที่เหมาะสมที่ต้นทุนโอเค แถมมีการหมุนเงินที่ดีและคล่องตัวทุนไม่จม เพื่ออะไรเพื่อที่จะปล่อยเครดิต แล้วไม่สูญหายนั่นเองนะครับ แค่นี้คุณก็สบายแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่แต่คนในครอบครัวของคุณนะครับ ก็ เขาเรียกว่าดัน กดดันให้คุณต้องมีการขยับและเปลี่ยนแปลงอยู่ดีแบบหนีไม่ค่อยพ้นเองนะครับและมักจะเป็นช่อง เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่คุณจะเจอกับญาติผู้ใหญ่ ที่คุณไม่เคยเจอ นะครับ และแม้แต่ไม่เคยเห็นเนี่ยมาก่อนหน้านี้นะครับมีโอกาสที่จะพบปะและเจอกันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดูมุมความรักของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับชาวแกะความรักไม่มีอะไรน่าห่วง เรื่อยๆไม่มีอะไรหวือหวานะครับหากคุณยังไม่เคยรู้จักหรือ พบปะเห็นหน้าค่าตาของญาติโกโหติกาของฝ่ายแฟนคุณแล้วก็คราวนี้นะครับคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกันแบบ พร้อมหน้าพร้อมตากันมากขึ้นเยอะเลยนะครับมักมีโอกาสที่จะไปทำกิจกรรมทางด้านความเชื่อ ทางด้านศาสนาตามขนบธรรมเนียมของตัวคุณและแฟนคุณนะครับที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานั่นเองนะครับ ช่วงนี้มีโอกาสเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศต่างถิ่นบ่อยกว่าปกตินั่นเองมาดูมุมของตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับดาวเด่นๆของชาวราศีเมษก็คือเลข สาม เลขหนึ่งและเลขแปดนะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับชาวราศีเมษมาต่อที่ชาวราศีพฤษภกัน มาดูมุมชาวราศี พฤษภกันบ้างนะครับช่วง สอง พฤษภาถึง สามสิบ เมษายนของชาวราศีโค วาสนาของชาวโคเนี่ยบางครั้งนะครับคุณคิดถึง คนบนฟ้าที่อยู่บนฟ้านะครับที่คุณผูกพันกันมานานมากๆนะครับ และคราวนี้ไม่อยู่ให้คุณ บ่น ให้คุณกอดอีกต่อไปนะครับคุณทำได้เพียงส่งจิตแห่งความดี หรืออะไรแล้วแต่ที่มันทำให้ เป็นแนวทางบวกนะครับเพื่อความสบายใจของตัวคุณเองนั่นเองนะครับ ส่วนในมุมของการเงินนะครับชาวโคนะครับมักจะจ่ายเงินก้อนโต นะครับ บางครั้งจ่ายไปแล้วนะครับ ฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ให้ดีนะครับ การหมุนเครดิตเงินหมุนในสั้นๆเนี่ยก็ต้องควบคุมให้จงดีนะครับช่วงนี้มักเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะครับรายจ่าย คุณมักจะต้องจ่ายเพื่อญาติเพื่อวงตระกูลของคุณนะครับและบางส่วนจ่ายให้กับ ค่าที่ปรึกษา เพื่ออะไรเพื่อแก้ปัญหาใน ข้อพื้นฐานบางจุดที่ยังเป็นปัญหาอยู่ให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองมาดูในมุมของความรักนะครับมุมความรักเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับ ในที่นี้เนี่ย มักหมายถึงรวมถึงการแก้ปัญหาบางอย่าง ที่ยังเขาเรียกว่าค้างคาใจมานานมากๆนะครับ ให้มันคลี่คลายชัดเจนขึ้นเช่นเคยไม่ถูกชะตากับใคร ในครอบครัวมากๆมานานเนี่ยหรือยังติดค้างความคิดบางอย่างในแง่ลบ มายาวนานเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะ ปรับความเข้าใจกันในหมู่คนที่เติบโตมาด้วยกันในเครือญาติเราหรือเครือญาติของแฟนเราเป็นต้นนะครับมาดูมุมการงานกันบ้างครับมุมการงานเนี่ยแผนการขยายตัวในกลุ่มที่แตกต่างจากรายเดิมนะครับ ที่ทำมาเนี่ย เริ่มเข้ามาใน เขาเรียกว่าแผนการระยะยาวๆของตัวคุณแล้วนะครับ โครงการ Big Project มาแล้วนะครับ เรียกว่าต้องมีการเก็บข้อมูลให้มากที่สุด หาคนไว้ใจได้ มาช่วยเหลือคุณนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ เพื่อ เพื่อเขาเรียกว่าเพื่อหนุนเป็นกำลังใจเป็นพลังใจของคุณนะครับ ทั้งเรื่องของด้านจิตวิญญาณ นามธรรมและรูปธรรม รวมถึง สิ่งที่ช่วยให้คุณมีพลังในการทำงานต่อไป หรือเพิ่มพลังงาน ให้กลับมาสู่คุณโดยเร็วได้อย่างดี มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง มาดูกันที่มุมตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับ มุมตัวเลขนำโชคสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ก็คือ ดาวหนึ่ง สาม และดาว เกตเก้านะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภและชาวราศีเมษในช่วงระหว่างที่ สอง เมษายนถึง สามสิบ เมษายน หกห้า นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ Horajarn Channel และทีมงาน Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า